คนอาจจะเห็นด้านหน้าเรานะครับแทน
อันนี้คือได้สปอนเซอร์ไหม
ไม่ได้ครับพูดตรงๆมันแตกนะ
ไม่ได้นะครับ ขอโทษนะ พูดได้ปะมันเหมือนขึ้นลา
ได้ คือต้องบอกว่าตอนที่แบบเริ่มกินใหม่ๆแกะ
แล้วแขกรับเชิญได้อะไร
ต้นนะพี่สาวแขกรับเชิญก็ได้กินแค่นี้ครับ
กูโดนหลอกใช้
สวัสดีครับทุกคนก็อาจจะงงว่าเอ้าทำไมมานั่งกันอยู่ในรายการนี้สองคนคืออะไร
ใช่ อันนี้คือ See you tonight เปล่าวะ อะไรเงี้ย
ตอนแรกเคยชวนต้นเขาอยากแบบไปบุกคาเฟ่อะไรเงี้ยแต่เขาไม่ใช่สายหวานไงคือแบบ
ผมเน้นของคาวไง
ไม่ถนัดวันนี้เราก็เลยมาแบบไม่หวานมากครับทุกคนทุกคนอาจจะเห็นด้านหน้าเรานะครับแทน
อันนี้คือได้สปอนเซอร์ไหม
ไม่ได้ครับพูดตรงๆ
ไม่ได้นะครับอันนี้เรารีวิวให้ด้วยจิตใจบริสุทธิ์
คือผมว่าเป็นคนชอบกิน
โอเค
truffle ตอนนี้มันมีมันฝรั่งที่เป็น truffle อะเยอะมากหลายยี่ห้อ
ในท้องตลาดตอนนี้คือเห็น
ถูกต้องเต็มไปหมดเลย
คือทรัฟเฟิลมันกำลังมาแหละมั้ง คนก็เลยแบบทำเป็นนู่นนี่นั่นที่เป็นทรัฟเฟิล
ใช่ ผมก็เลยว่างั้นเราเอามาลองรีวิวว่าอันไหนเนี่ยอร่อยอันไหนชอบอันไหนอ่ะต้องบอกก่อนอย่างเลเนี่ยนะอันนี้เป็น lays แต่มันไม่มีขายที่ไทยนะน่าจะเฉลี่ยประมาณ100ถึง100กว่าบาทต่อกระป๋อง
โอเคเริ่มจากเลก่อนเลย
อ่ะเริ่มจากอันนี้
เป็นแบรนด์ที่ทุกคนคุ้นเคยอยู่แล้ว
ก็จะเป็นอย่างนี้ทุกคนแผ่นอย่างนี้
ก็เหมือนเลสแต็กของเรานั่นแหละ อันนี้เหมือน
มันแตกนะ
ขอโทษนะ พูดได้ปะ มันเหมือนขึ้นลา
ได้ อ่ะให้ชิมก่อน
อยากให้ทุกคนเห็นสีมันมากเลยอ่ะ เนี่ย เดี๋ยวให้ดู
เดี๋ยวเราจะเปรียบเทียบให้ฟัง เป็นไง
อร่อยกว่าที่คิดนะ
นะ
รู้สึกว่ากลิ่นทรัฟเฟิลมันขึ้นมาเลยนะ อร่อยว่ะ
ก็ถือว่ามีกลิ่นทรัฟเฟิลแต่รสชาติอ่ะมันจะอมหวานนิดนึงอ่ะเรายังอยู่ในยี่ห้อเดิมอยู่อันนี้เป็นเลทรัฟเฟิลเหมือนกัน
นี่เป็นโซบี เพราะว่าเรายังมีให้ชิมอีกเยอะเดี๋ยวอิ่ม
อันนี้หน้าตาทุกคนเหมือนเลแผ่นเรียบบ้านเราอ่ะ คนละ feel เนอะ
อันนี้หวานกว่า
ถ้าเทียบ2เลชอบไหนมากกว่ากัน อันนี้เนอะอันนี้ถ้าเทียบกัน2อันนี้เราชอบนี้มากกว่าอันต่อไปอ่ะอันนี้ครับ
เฮ้ย อันนี้ดูดี ดูมีชาติตระกูลสุดๆเฮ้ย
อันเนี้ยดูดีผมจะบอกว่า
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน แป๊บนึง ย้อนนิดนึง อันเนี้ยราคาประมาณเท่าไหร่
100 ปลายๆอ่ะตอน pre-order แล้วมันมีแบบรสอื่นอันนี้ซื้อได้ตามซูเปอร์ครับในท็อปในอะไรเงี้ยอ่ะเดี๋ยวให้ชิมก่อนมันก็จะมีอีกซีนอย่างนี้นะครับอันนี้ต้องบอกว่าถ้าใครไปซื้อระวังหยิบผิดนะเพราะมันมี white truffle อะไรด้วยไม่รู้
แล้วมันความแตกต่างมันคือยังไง
ต่างเนื้อไม่ต่างแต่รสชาติต่างกลิ่นต่างแต่อันนี้เราเลือกมาเป็นตัว
เนี่ย เหรอ
black truffle นะครับทุกคน
ดูดีมากเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดู นี่นะฮะ
อันนี้บอกเลย เค็ม
กลิ่นทรัฟเฟิลชัดสุดเลยเว้ย
จริง
มันฝรั่งจะมีเนื้อหนากว่าของเล
หนากว่าและกรอบ เขาบอกว่าทอดในน้ำมันทันตะวัน 100% กระป๋องนึงอยู่ที่100กว่าบาท
ใช่ใช่ใช่ ราคาพอๆกัน
ใช่
แต่ว่ามันมีความกรอบมากๆเลยนะครับ
อันนี้กรอบสุดอันสุดท้าย
อันนี้ไปตั้งก่อน มันก็อยู่ในระดับเดียวกันนะ
อันนี้มันจะมีไซส์เล็กไซส์ใหญ่ถ้าไซส์เล็กจะไม่ถึง100คือต้องบอกว่าตอนที่แบบเริ่มกินใหม่ๆอ่ะ แกะตอนที่เริ่มกินอ่ะเริ่มจากอันนี้เพราะมันไม่ได้มีอะไรที่
แกไม่พอแบบ
แกะแบบไร้วัฒนธรรมมากเลยอะทุกคนดูดิ
วิธีการ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะครับมีรูปกรรไกรตรงนี้ให้เขียนว่าให้เราเนี่ยตัดอย่างนี้ผมก็เลยฉีกแบบนี้
เราไม่ฉีกแบบนี้เพื่อให้หยิบง่ายหรอเนื้อก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคน
เฮ้ยบางมากเลยนะส่งกับไฟอ่ะ
บางมากบางมาก
เฮ้ยบางมาก
พอกินอันอื่นมาอันนี้จืดเลยอ่ะ
อันนี้ truffle ชัดนะแต่ว่ารสชาติอื่นๆมันไม่ค่อยมีเท่าไหร่
มัน drop เพราะตอนแรกอ่ะไอ้พวกยี่ห้อนี้ยังไม่มีมาใช่ไหมเราอ่ะชอบยี่ห้อนี้มากซื้อตลอดเลยคือชอบยี่ห้อนี้
เดี๋ยวเราจะมาให้คะแนนกัน
อันนี้ เป็นถั่วซึ่งไม่เกี่ยวหรอกรสทรัฟเฟิลเหมือนกันคือชอบไง
Truffle Lover
จริง นี่กินไปเยอะแล้ว
อันนี้ดีนะเนี่ย
อร่อยเนาะ
อร่อย
คือยี่ห้อถั่วแปบอร่อยเนาะ
อันนี้อร่อย
อันนี้ก็อร่อยให้อันไหนกี่คะแนนเต็มร้อยเริ่มจากเรนนี้ก่อน
อันนี้นะฮะต้นให้65ครับเต็ม100
อันเนี้ยเรากะให้75
เยี่ยมมึงชอบกินหวาน
เราเป็นคนชอบทรัฟเฟิลไงเราก็เลยจะให้ทุกอันแบบเกณฑ์สูงหมด
อ๋อโอเคโอเคโอเคอันนี้คือต้นน่ะเป็นตัวแทนจากคนที่ไม่ได้ love truffle ขนาดนั้นนะครับ
ไม่เลยทรัฟเฟิล
โอเค
ส่วนตัวนี้ ผมให้
ตื่นเต้นว่ะทำไมมึงช้า
เธอ 80แล้วกันนะ
จริงปะเนี่ยตัวนี้กูให้90
อ่ะมาตัวนี้
โอเค
อันเนี้ยผมให้95เพราะผมชอบอันนี้
เพราะผมชอบอันนี้
อันเนี้ยต้องบอกเลยนะเค็มที่สุดในบรรดาทุกอัน
ต้นให้75
ไม่ชอบหรอ
กูชอบนี้มากกว่า
อ่ะส่วนอันนี้ให้เท่าไหร่
80ไม่เกิน85
อันนี้ให้เท่ากัน
ถือว่าดีนะอันนี้ถือว่าดีเลยนะ
หรือ อันเนี้ยถือว่าค่อนข้างกินง่ายไหมแต่นั่นแหละเอาเป็นว่าผมชอบนี้มากสุดจบการรีวิวของเรานะฮะ
จริง
ก็จะบอกว่าถ้าใครมียี่ห้อไหนมาบอกได้
หรือว่าอยากจะให้เราเนี่ยไปรีวิวอะไรเนี่ยเนาะเดี๋ยวไอเขาจะจัดการให้นะครับสำหรับเรื่องของกินเนี่ยเชื่อใจได้เสมอ
ส่งมาได้ ขนมหวานนะครับเน้นที่ขนมหวานก็ต้องขอบคุณพี่ต้นนะที่สั่งแขกรับเชิญก็ได้กินแค่นี้ครับ
และแขกรับเชิญได้อะไร กูโดนหลอกใช้
ก็เดี๋ยวไว้มาอีกคือพี่ต้นอาจจะแวะเวียนมาก็ได้คือพี่ต้นเขาคิวยากไงถ้าผมจะไปร้านไหนยังไงเงี้ยผมก็จะถามเขาว่าเขาว่างไหมว่างก็จะชวนเขาไปด้วยมันจะได้มีแบบคะแนนที่แตกต่างกันแบบนี้นึกออกไหม
ใช่ใช่ใช่
ยังไงก็ฝากกันด้วยนะครับอยู่ในช่อง Tonight เหมือนเดิมนะครับผม
นี่แอบใส่เสื้อมานะ
แล้วก็สำหรับ See You Tonight เนี่ยถ้าใครอยากให้ทำอะไรยังไงสามารถคอมเมนต์ส่งมาได้
คิดว่าจะเริ่มกลับมาทำแล้วเนาะเพราะว่ามีคนถามมาเยอะมากเลยแล้วก็เนี่ยช่วงนี้โควิดมันก็น่าจะดีขึ้น
ใช่เพราะ ครับหรือถ้าไม่มีก็คือเนี่ยเราจะนั่งถ่ายกันอยู่อย่างนี้นะฮะโอเควันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
นิดนึง ได้ครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย